สินเชื่อเคหะตัวนี้นะคะ สินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ อัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์นะคะ จะอยู่ที่
เหงื่อตกเลย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
กลับไปต้องอาบน้ำ
ใน สาม เดือนแรกสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีนะคะอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ผ่อนสบายสูงสุด
เออเดี๋ยวมาเอาบัวนี่ก็ได้เอาไปซื้อเนี่ย เอาไหลบัวนี่ไปเนี่ย
เรื่อง
จริงอยากเข้าไปเอาเนี่ย
อันนี้ก็มาอีก ตุลาพฤศจิกา
เข้าไปเอาไหลบัว
มาทำบุญบ้าง แล้วก็ปีใหม่ ไปได้ป่ะอะไรน่าจะได้
แอพลิเคชัน ไมโมได้เลย
ก็กลับทางเดิม
ได้
เอ็มวายเอ็มโอนะคะ
ก็แค่ระยะสั้นๆเนี่ย
ของธนาคารออมสินได้เลย
ทางเดิมมันต้องไปยูเทิร์น
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ได้ไหม
ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
น่าจะได้มั้ง
ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
เข้าไปแล้วในคันนี้
หรืออยากจะติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ call center นะคะก็ติดต่อได้ที่
เบสไม่ค่อยอยากเดินไป
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
เพราะว่าดาก็พูดเยอะแล้วเบสพูดเดินไปอีกเขาก็พูดอีกเหมือนเดิมเบสรำคาญ
จีเอสบี Contact Center ได้เลยค่ะ
อืม
เงื่อนไขนะคะเป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนดค่ะ
อาเบกก็บอกเซแม่ก็จะเดินไปเองบอกไม่เอาเบกขี้
ไม่
รู้ก่อน
เกียจ
เอาแม่ก็ดูเหนื่อยดูมีความสุขอยู่ happy
กู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว
ไม่แก่
แม่กะว่าเดินกลับไปไงก็ต้องเดินกลับไปที่รถไงแม่ก็เออเข้าไปขอแป๊บนึงรีบมาตัดเป็นดอกไม้เยอะนะพรุ่งนี้แน่
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ ฝากเอาไว้นะคะใครที่
ได้ไม่ต้องไปหาไง
มี plan
อืม
เออได้ไม่ต้องไปหา
สร้างครอบครัว
แล้วก็ใส่แจกันที่
ซื้อ
ฝาก
บ้าน
บ้านนะคะต่างๆก็คือสามารถมา
บอกพ่อเขาด้วยนะถ้าจะให้เบรกขายต่อเนี่ยต้องขยายร้านนะ
จ่ายดอกเบี้ยที่น้อยลง แล้วก็มีเงินเก็บเอาไปใช้ชีวิตต่อได้มากขึ้น
เพิ่มของขายให้เยอะกว่านี้
กับสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ได้เลย
เออไม่ใช่อยู่กันหลายคนแล้วยังขายเท่าเดิมโอ้ย
เป็นดอกเบี้ยที่
พูดให้โมโหขึ้นเลย
ไม่แพงต่อไปนะคะ
โอ้ย
นิ่งเดียว
ดอกเบี้ยบ้าน
ใจเย็นๆเถอะเขาก็
ก็ฝากเอาไว้นะ
บอกว่าไม่มี
ผู้ใหญ่
คะ
คนเพิ่มเหรอครับมีแต่คนจะลด เดี๋ยวก็ตะโกนบอกไปอย่างนี้
โครงการนะคะของทางออมสิน
เออบอกพ่อนะ
อย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าอยากจะ
อย่าลืมบอกที่ป้าดาบอกได้เขาพูดตั้งแต่รอบแรกอ่ะ
ติดตามรายละเอียดหรือว่าสมัครด้วยตัวเองก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะคะเอ็มวายเอ็มโอไมโม
แล้วตะเบนเดินกลับไปรอบเขาก็พูดเขาพูดยาวด้วย เนี่ยเบสจะขายของต่อ มือไม่มีหรอกเพิ่มแบบพัฒนาพัฒนาช่วยกันคิดคิดแล้วมันก็ไม่ได้ทำอยู่ดีคิดแล้วมันก็เป็นความคิดมันไม่ใช่ความคิดเบสไง
แอปพลิเคชันไมโมชื่อง่ายๆแบบง่ายๆทีนี้เดี๋ยวเราไป สายถัดไปกันนะคะ อยู่กับทางคุณไก่บางบอนค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ก็ไม่ได้พูดเงียบๆเหนื่อย
ครับสวัสดีครับผมคุณ
ค่ะ วันนี้ก็คือไปที่แถวพัทยา
พูดไปก็หาเสียมารยาทเด็กไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
ดีแล้ว
เลยใช่ไหมคะ
ไม่ดีหรอก
ใช่ครับผม
ค่ะ
ถ้าดีจริงเบสคงไม่ต้องมาบ่นในรถอย่างนี้หรอก
ไปเปิดไปเปิดร้านบอร์ดเกม
อ๋อ แล้วผ่านจุดเกิดเหตุเหรอคะ ที่มีอุบัติเหตุกันก่อนหน้านี้เป็นรถโม้ปูน
ใช่ใช่ครับผ่านมาประมาณสักสิบนาทีได้
ค่ะ อ๋อ คุณไก่เล่าให้ฟังได้ไหมคะ ตอนผ่านเนี่ย
เอาแล้วกูว่าแล้วจะสวนกันทันไหมเนี่ย
ลักษณะอาการเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋อคือ
หลบได้ไหมเนี่ยหลบตรงเนี้ยได้ไหมเนี่ยเนี่ยพ่อหลบได้
คือผมมาจากอ่าเขาเรียกถนนอะไรพัทยาครับ
ให้เขาหลบตรงนี้
หลบซ้ายอ่ะ
ค่ะใช่ถนนพัทยาค่ะ
หลบได้ยังไหม
เออได้เหค่ะเหซ้ายได้
อ่าที่จะมุ่งหน้าไปเขาพระตำหนักใช่ไหม
ค่ะ
ครับก่อนก่อน
ได้ห่างยังไม่มีหลุม
ก่อนถึงแอร์ก่อนถึง
พอแล้ว
เออได้ได้พ่อเหได้อีก
แยกไอ้แยกก่อนถึงอุบัติเหตุมันจะมีแยก
เทพประสิทธิ์ไหมคะ
ที่เลี้ยวขวาประเทศ
ว่าถนนมันแคบเอง
อ่า
<laughs> จะหลบกันได้ไหมพูดยังไม่ทันขาดจำเลย
แล้วพอพอเลยแยกไปรถปูนมันก็คว่ำเลยประมาณสัก
โผล่มาเลย
ประมาณสักไม่ถึงร้อยเมตรก็มองเห็น
ใจคิดอยู่
อ๋อ
รถปูนคว่ำขวางคือไม่ขวางครับสองสองเลนซ้ายอ่ะ
ค่ะ
สองเลนซ้ายแต่แต่เมื่อกี้ผมมองเห็นน่าจะมีรถเครนมาตั้งอีกอีกอีกขวาสุดนะครับ
สองเลนซ้าย ค่ะ
ครับ
ก็คือเท่ากับว่าปิดปิดไปเลยใช่ไหมคะตอนนี้
น่าจะมาดู
เขาเสร็จแล้วเนี่ยถนนใหญ่
ปิดเลยปิดปิดไปเลย
อ่าเพราะว่าตัวรถโม้ปูนก็คือกีดขวางสองเลนซ้ายแล้วก็รถเครนที่เพิ่งมาถึงก็เขาอยู่ช่องทางขวาเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับช่องทางขวา
เอาเลิกแล้วเนี่ย
บ้านนกดาว
อ๋อแล้วตอนนี้คือกำลัง
นี่ อืม
ร้านผัดไทยเราเป็นร้านมอ
มียกอะไรกันเลยใช่
บ้านนกดาว
ไซค์แล้ว
ไหมคะ
แต่ก่อนมากินผัดไทยตรงนี้
ใช่ครับเห็นว่ากำลังจะมาตั้งเครนเครนเพิ่งมาหรือยังไงเขาจะ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
ยังไม่เห็นยกมือยกยกสลิงอะไรเลยนะ
ค่ะเพิ่งมาเมื่อกี้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันเหมือนเพิ่งมาเลยก่อนก่อนพูดคุยเลยค่ะ
อ๋อใช่ใช่น่าจะเพิ่งมากำลังจะตั้งกันอยู่ครับก็น่าก็น่าจะกำลังมองว่าว่ายกยังไง
อ๋อ
อ๋อเป็นคู่ขนานยาว
มีปูนเปล่าเนี่ยถ้ามีปูนก็โหงานงอก
อืมน่าจะใช้เวลานานใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเคลียร์กับถนนใหญ่
ใช่รถหนักมากห้าคิวอะ
เอาเทศบาลเมืองแล้ว
คือตอนนี้แปลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคือเขาก็ปิดการจราจรในตรงนี้ไปเลยใช่ไหมคะเพราะมันผ่านไม่ได้เลยสิใช่ไหม
วันนี้เป็นเทศบาลเมืองก่อนลำโพอีกเว้ย
ใช่ใช่ปิดปิดตัดออกไปถนนสุขุมวิทเลยครับเลี้ยวขวาเลย
อ่าโอเคคือให้เลี้ยวขวา
ถ้าถ้าใครมาถ้าถ้าถ้าใครมาตรงถ้าถ้าจะมาผ่าน
เข้าสุขุมวิท
อ๋อมีแอบมีงาน
หรือจะมาศาลตรงนั้นจะมีจะมีศาลพัทยา
เราไม่ได้กลัวแบบวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรียกศาลถ้าใครจะไปศาลไปอะไรตรงนั้นน่ะต้องต้องไปเข้าทางนู้นเลยครับไอเขาเรียกวัดอะไรนะ
ไม่ได้คนแถวนี้
เออหาว่ามีวันหยุดไหนอ่ะต้องเดือนหน้านะ
สายสุขุมวิท กับเอ่อวัด
เดือนนี้ไม่มีวัน
ตุลา
อ่าตรงตรงสุขุมวิทนะครับ
หยุด ไปเที่ยวอัมพวา
อันปิยะ
พอออกไปปุ๊บมันจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะวนกลับมาใหม่ได้เขาเรียกวัดอ่าลืมชื่อวัดไปแล้ว
เออไปเที่ยวอัมพวา
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวนึกขึ้นได้มาบอกอีกทีนึงก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจสร้อย
ไป พักโฮมสเตย์
อ่าจะจะมีบริการที่จะไปแหลมพัทยาครับเนี่ยเลี้ยวต้องไปเลี้ยวแยกนู้นเลย
เช็คให้ก็ได้
ให้เบสติดต่อป๋า
อ๋อค่ะโอเค
ไปแยกนู้น
ดีกว่าพักบ้านป๋าดีกว่าเออ
เพราะเพราะที่ผมมามันมันจะติดชนแยกหนุมานนะ
ติดต่อไปแล้วยังไม่ตอบกลับมาเลยป๋า
เออเราบอกเราจะ
ครับ
ค่ะ
ไปเที่ยวเออไปค้างพ่อแม่
ชนชนแยกเลย
อืม
ไปด้วย
บางคนบางคนไม่รู้ว่า
อ๋ออันนี้ค่ะ
เออได้ไหมป๋าพอขากลับเราก็เอาต้นไม้
จะอยู่ขวาจะตรงไป
อืมอืม
เข้ามาด้วย
เพราะว่าอันนี้คืออุบัติเหตุ
แต่แต่ก็มีใช่แต่ก็มีมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีอ่าพวกวินมอเตอร์ไซค์อะไรเขาก็ช่วยอยู่ช่วยโบกช่วย
ค่ะ อ๋อ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายอยู่ใช่ไหมคะเมื่อกี้พูดคุยกันโอเค
ใช่ใช่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
อำนวยการจราจรเนาะแล้วเขามีเอ่อ
อ่าก็
นำกรวยอะไรมาตั้งหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่โบก
แล้วเขาก็ปิดเขาปิดไปเลยอ่ะ
โอเคได้ได้ค่ะเท่ากับว่าตรง
แล้ว ปิดไปแล้ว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 คนที่มาจากสุขุมวิทที่จะเลี้ยวเลี้ยวมาแยกอ่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาอ่าเลี้ยวซ้ายเทพประสิทธิ์มาใช่ไหม
ค่ะเทพประสิทธิ์ค่ะ
ที่จะมาลงหาดแล้วเขาก็ปิดยาวผมว่าน่าจะชนชนสุขุมวิทเลย
โอเค
ใช่แต่เพราะ
ได้ค่ะ
เพราะผมจะมารับลูกค้าก่อนก่อนแยกหนุมานลงหาดเนี่ยผมจะไปหาข้าวกินผมก็จะว่าอะไรกิน
อ๋อ
แต่ตอนนี้ผมก็เลยเลี้ยวเลี้ยวขวาไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาใหม่แล้วก็มาเลี้ยวขวาลงหาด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 วิ่งได้
อืม
ชิดละ
สบายครับตรงนี้
โอเคเมื่อกี้ที่คุณไก่ขับมาในเส้นทางเนี้ยรถเยอะไหมคะก่อนที่จะถึง
เกียร์สามก็พอละเกียร์สี่ไม่มีเลย
อุบัติเหตุนะคะ
เยอะเยอะ เยอะเยอะมากครับ
เนี่ยต้นสัก
อ๋อเยอะเหรอคนคนไปเยอะ
เพราะมันเป็นเส้นทางหลักเราจะไปแหลมมาลีไฮไปลงท่าเรืออะไรเงี้ย
เราไม่รู้ว่าพื้นที่จังหวัดเราจะ
อืม
ปลูก
เลี้ยว
ค่ะ
ต้นสักไม่ได้
ขวา
ไม่รู้ไม่
ได้ได้
แล้วเลี้ยวซ้ายไปเขาตำหนัก
เราไม่ได้ปลูกธุรกิจนี่นะ
เนี่ยบางคนที่ที่โรงโรงโรงแรม
ก็ไม่น่าวิตก
พยุงก็ไม่มีแกน
อะไรเยอะมากแต่แล้วก็
ค่ะ
มันตายก็ไม่เป็นไรเนี่ย
จะไปลงเรือกันนะครับ
แล้วก็ปลูกอย่าง
ค่ะ
ลงเรือไอ้
อื่น
ตรงท่าเรือใช่ไหมคะค่ะ
แหลมบาลีไฮ
เพราะเราไม่ได้ปลูกทำธุรกิจถ้าปลูก
ใช่จะไปละไอ้เกาะล้าน
ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวยังไงตามต่อให้ว่าเคลื่อนย้ายกันเมื่อไหร่อะไรยังไงเมื่อกี้ได้คำตอบแล้วไม่มีปูนะไม่มีปู
ทำธุรกิจเนี่ยเออน่ากังวลเพราะว่ามันจะขายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราปลูก จุดประสงค์ขั้นแรกเลยเพื่อไม่ให้มันรก
อ๋อเป็นร้านอาหาร
ใช่
โอเคหน่อยไปนะ
พอออกแล้วก็ไปพุ่งเข้านี่
โอเคค่ะได้ค่ะคุณไก่ค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วต้นยางมันต้องการน้ำถ้าเป็นต้นยางอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้นยางมันมีอยู่ต้นหนึ่งอ่ะไม่รู้ต้นยางต้นสัก
อ่าอันนี้ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะเป็น
อ๋อมันไม่ชอบน้ำเยอะด้วยเหรอ
มะค่ามันมีอยู่อัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
อ๋อ
หนึ่งอ่ะที่มัน
กันช่วง
มันสำหรับ
ต้องการน้ำ
ประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมา
น้ำชั้นใต้ดินไงต้องการน้ำชั้นใต้
เอ่อเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นถนนทัพพระยานะคะในฝั่งขาเข้าหน้าร้านอาหารอิตาเลียนปันปันเลย
เราไม่รู้
เออไม่ได้ทุบ
เนื้อปลูกต้นอะไรก็ปลูกได้
ก็คือตรงข้างหน้าร้านเลยนะคะจากในรูป
มันไม่ได้ทุบนะ
ช่วงที่เกิดขึ้นจะเป็นเลยแยกเทพประสิทธิ์ไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เขาปลูกไม่ให้มันรกเฉย
ลักษณะในการเกิดเหตุก็
ๆอันดับแรกอ่ะเพราะถ้าปลูกของกินมันก็ต้องดูแล
เป็นรถโม้ปูนนะคะ ตะแคง
ไม่ใช่แต่ก่อนเขา
ดูแลเขาเลย
มีในเรื่องของเสาไฟฟ้าต่างๆเนี่ย
ปลูกข้างทางจริง เห็นอยู่
ได้รับความเสียหายด้วยเพราะว่าเหมือนกับไปเกยตรงบริเวณ
นะครับ
เห็นรู้ไม่ได้ว่าอะไรหมายถึงว่าของเราอะเราไม่ได้มาอะไรมันก็ไม่ได้ทุบถ้ามันตายแล้วก็ปลูกต้นไม้อื่นไปก็ตอนนี้ให้มันผ่านไปก่อนให้มันอยู่ตัวไปก่อนให้มันเข้า
ฟุตบาทด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าเป็นเนินก็เลยทำให้อาจจะเป็นสาเหตุ ที่เกิดอุบัติเหตุในจุดนี้แต่ว่ายังไงซะเดี๋ยวต้องมีการ confirm กันอีกทีนึงจากกล้องวงจรปิดอะไรกันด้วยเอาเป็นว่าเรื่องจราจรนะคะตรงนี้คือไม่สามารถผ่านได้นะคะเพราะว่ามีรถเครนมาเพิ่มเติม
เออดูอะ เข้าที่เข้าทางไม่ให้มันรกถ้ามันตายไปก็ไม่เป็นไรก็ปลูกอื่นแทนไป
อีกคันหนึ่งแล้วคือก่อนหน้านี้มันยังพอไปได้แค่รถจักรยานยนต์หนึ่งเลนแต่
แค่ปลูกว่าไม่ให้มันเป็น ไม้แบบเหมือนแบบเชิงไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยเออให้อย่างน้อยถ้าเขามาตรวจเขามาอะไรเราก็ปลูกไม้งี้จริงไงแล้วก็ปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ไปเลยนะคะในช่องทางที่ ไม่สามารถ ใช้การได้นะคะ ก็ จากชายหาดแล้วถ้าเกิดว่าจะไปเนี่ยให้ใช้เทพประสิทธิ์แล้วไปออกสุขุมวิทคือเส้นนี้ตรงไม่สามารถที่จะ
เออ ไม่ได้ ปลูกหลังกี่ปีอะในหลวงสวรรคตอ่ะก็ปลูกถวายในหลวงอ่ะเออแล้วปลูกถวายในหลวงอ่ะปลูก
ผ่านไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนก็ตามนะคะ อ่ะก็ฝากไว้ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ครบรอบในหลวงอ่ะ ปีแรกอ่ะ นั่นแหละก็ปลูกกันนั้นมา
เห็นป้ายแดงเลย
แต่ ตอนนั้นเครื่องตัดหญ้าก็ไม่มีด้วย ใช้มือได้เนี่ย จอบได้ อุ้ยมันโต
เอาเส้นจราจรหายไปไหนหมดแล้ว
ทำใหม่บ้างเดี๋ยวต้องตีใหม่อ่ะ
ไม่รู้ว่าวิ่งช่องไหนหาเส้นไม่เจอ แต่เรียกว่าไอ้นี่ครอบเส้นแหละป้ายแดง
ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบสี่ นาฬิกากับสรมนธรรมรัตน์ค่ะ จับตาภารกิจแรกว่าที่นายกรัฐมนตรี หลังเรียกประชุมแกนนำพรรคภูมิใจไทย คาดคุยโผครม.ด้านรังสิมันต์ฝากอนุทินยกเครื่องยุทธศาสตร์ชายแดน แก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ ชงใช้ ไอ ซี ซี เอาผิดกัมพูชา สักครู่มาติดตามค่ะ
ไอ ซี ซี คืออะไร
เดี๋ยวเย็นก็เสียวทานร้อนก็เสียว บางทีอยู่เฉยๆก็ยังเสียว
เสียวอะไรเหรอครับ
เสียวฟันค่ะ แต่ยาสีฟันลดการเสียวฟันก็ทลายเจลแพงจังเลยค่ะ
นี่ข่าวสื่อสารชาวบ้านต้องหาคำย่อให้เขาด้วยนะ
งั้นผมแนะนำยาสีฟันเทพไทยสูตรลดการเสียวฟันที่ราคาไม่แพงเลยครับอย่างขนาด
ไอซีซีคืออะไร
เจ็ดสิบ กรัม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทใช้ได้นานเกือบหกเดือนตกวันละไม่ถึงบาทเพราะใช้แค่นิด
ชาวบ้านนะ ฟังไม่รู้เรื่อง
คืออะไรอ่ะ
ลดเสียวฟันอย่างได้ผลในราคาที่แสนประหยัดด้วยยาสีฟันเทพไทยสูตรลดการเสียวฟันสิครับ
ไม่รู้ไอซีซี
โหดีจังเลยค่ะ
มันย่อไปหมดแล้ว
ยาสีฟันเทพไทยใช้
จนแบบ
ปากสะอาด
แล้วคุณจะไปรู้กูรู้กันนะ
แม้ก็ แม้แต่คำคำอะไรนะ
แล้วคุณจะรู้เนี่ยว่า ไอซีซีคือ
ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งสิบปีซ้อน
ต่างประเทศเงี้ย
พลังของสารสกัดจากธรรมชาติ
ตปท อย่างเงี้ย
อ่ารู้รถไฟ
ให้ผิวดูสว่าง
อะไรอย่างเงี้ย
ไทย
ใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสบู่เบนเนตซีแอนด์อี
ไม่ใช่ตปทต่างประเทศอะไรเงี้ยต่างแดน
อ๋อ
สุขภาพผิวดูดีขึ้นได้จริงๆค่ะ
อะไรมันใช้ย่อวันนั้นอ่านเอ้า อะไรวะอ๋อมันย่อไงที่แบบไทยกัมพูชาอะไรแล้วแบบ
ย่อหมดอ๋อ ถ้าไม่ย่อแล้วเลคเชอร์ไม่ทัน
เกี่ยว ชายแดนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจดเลคเชอร์ต้องย่อ
โอ้แบบแบบ
ปอปอเปลี่ยนแปลงปรับปรุง
แล้วก็อะไรวะพอมาอ๋อไอ้ชายแม่งแม่
ย่อเหมือนกันด้วยปอปอแต่ว่า
งย่ออีกเออ
เราดูบริบทมันไง
เออแล้วก็มา
เขียนคำเต็มก็เสียเวลา
เออมันยาวไง
ใช่
ให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสบู่เบนเนต ซี แอนด์ อี สุขภาพผิวดูดีขึ้นได้จริงๆค่ะ
ท้องเสียใช้มาจากคาร์บอนยาเหมือนขับรักษาอาการท้องเสียเป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ว่าที่นายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าที่ทำการพรรคภูมิใจไทยประชุมแกนนำคาดคุยโผครม.
ปอทอพื้นฐาน ปอทอ พื้นที่
คุณกาญจนิกาสุรยอดรายงานค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรคือได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบสามร้อยสิบเอ็ดคะแนนซึ่งถือว่าที่ประชุมมีมติเห็น
จดเต็มก็ไม่ทันกินเลย
เดินมาแล้ว
ชอบแต่งตั้งให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านั้นสื่อมวลชนหลายสำนักได้มาปักหลักรอจับตาภารกิจแรกของนายอนุทินในฐานะว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดนายอนุทินได้
อู้
ไม่ได้ทำอะไรใหญ่
เดินทางมาถึงบริเวณอาคารที่ทำการพรรคภูมิใจไทยเมื่อเวลาประมาณ
ขอทำเขื่อน
สิบสองนาฬิกา
มุดเข้าไปในรูนั่นเลยอ่ะ
ได้แต่งกายด้วยเสื้อฮาวายชุดสีน้ำตาลตัดกับลายต้นไม้สีครีมและกางเกงขายาวสีดำแต่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนื่องจากขอขึ้นไปประชุมกับแกนนำพรรคภูมิใจไทยก่อนซึ่งคาดว่าเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและแกนนำภาคใต้พรรคภูมิใจไทยได้เดินทางมาถึงอาคารที่ทำการพรรคภูมิใจไทยหลังนายอนุทินประมาณสิบนาทีโดยได้หันมาสวัสดีทักทายสื่อมวลชนก่อนขึ้นประชุมซึ่งนายพิพัฒน์เป็นหนึ่งในบุคคลที่อยู่ในโผคณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งทับหนึ่งว่าจะได้นั่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่นายพิพัฒน์ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลใดๆโดยระบุเพียงสั้นๆว่ายังไม่ทราบในรายละเอียดการบริการสุรยอดรายงานค่ะ
พอก็ต้องผ่านมันดิ คือเขาจะทำเชื่อมไปเลย ไม่ได้เรือต้องวิ่ง ทำขอบทางอะไร
ขณะที่นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรฝากข้อเสนอแนะถึงรัฐบาลใหม่
สามสิบกว่าเองนะสามเอ็ดสามสองเองนะรังสิมันเนี่ย แต่หน้ามันแก่นะ เป็นรัฐมนตรีไม่ได้อายุไม่ถึง
ว่าตนเองได้คุยกับสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วว่ายุทธศาสตร์ไทยกัมพูชาต้องเปลี่ยน
แต่ไอ้ผลิตนี่ยิ่งหนักเลยไม่ถึงสามสิบเลยอันนั้น
และไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมแม้เราจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์แต่เราต้องอยู่บนหลักที่ว่าไทยกัมพูชาไม่มีใครหนีออกไปจากกันได้จึงต้องหาทางต่อไป
อนุทินนี่แม่งเป็นไอ้นายกคนปัจจุบันเนี่ยเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่อายุสามห้า
ดังนั้นเรื่องยุทธศาสตร์จะต้องเปลี่ยนและคุยใหม่ทั้งหมด เช่นการค้าเขตแดนท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เส้นใหญ่จัด เพราะพ่อเป็นสสหลายสมัย
ยืนยันว่าทันทีที่นายอนุทินชาญวีรกูลว่าที่นายกรัฐมนตรีมีอำนาจหนึ่งในเรื่องที่จะเสนอคือศาล
ชื่ออะไรไม่รู้นามสกุลชาญวิรกุล
ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซีซีเราไม่ได้เสนอให้ยอมรับแต่กัมพูชาเป็นภาคีอยู่
เดี๋ยวไก่แม่ว่าต้องไปใส่ถุงนึ่งเลยนะ ไม่เอาเข้าตู้ละนึ่งไปเลย
เราเชื่อได้ว่าอำนาจรัฐในกัมพูชาทำให้เกิดคอลเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่แม้ประเทศไทยจะเป็นภาคีแต่สามารถมีกลวิธีในการดำเนินการเอาผิดกับกัมพูชาต่อไอ
ใครทำอะไรกินก็กินกันไปก่อนเลย อืมไงไปตรวจยูริกเกินยูริกเยอะก็
ซี ซีได้
ปวดด้วย
กองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวเบสเป็นไอ้นี่ไปแล้ว เป็นร้านมินิมาร์ทไปแล้ว นะป่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเบสไง
อะไรนะ
เก้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวเบสอยู่ตรงนี้ไง
คุณสมบัติ เป็นชายไทยอายุสิบแปดถึงยี่สิบ
เป็นมินิมาร์ทไปแล้ว
ปีบริบูรณ์
ไม่ใช่ ที่เบ
นั่นแหละ
และอายุยี่สิบสองถึง
ดกินไม่ใช่ร้านนี้
ไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบเก้าปีบริบูรณ์
ที่เบดกินนี่
ที่ผ่านการตรวจ
ฮะ
อยู่ตรงท่อแป๊บเลยแต่ทุบไปแล้ว
เลือกทหารแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำ
เหรอ
เนี่ย
การ
อยู่ตรง
พร้อมรับสิทธิ
อ๋อ
หัวโค้งตรงมุมหัวโค้งเลยเป็นร้านไม้
พิเศษ และสามารถเล็งผลที่
เหรอ
อารมณ์ต่อเหมือนบ้านปู่อ่ะเนี่ยแต่ตอนนี้
จะเข้ารับราชการได้ตามความสมัครใจทั่ว
อ๋อ
โดนทุบเนี่ยกลายเป็นพื้นเรียบๆไป
ประเทศ
อ๋
แล้ว
สมัครด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ที่
อ
อืม
เว็บไซต์อาร์ซีเอ็มดอทอาร์ทีเอดอทเอ็มไอดอท
ให้เยอะมาก ตอนบวชเป็นพระเขานิมนต์มากิน
ที เอช
เออ
หรือหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
นะตอนเป็นพระก็ได้ไป
ตั้งแต่วันที่ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหก
ว่าก็ตอนเป็น
อัน
สิบแปด
ก็ที่
นี้สง
ถึงยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
บ้านรั้วสูงอ่ะบ้านกำชัยเบ็ดนั่นได้เข้าเลย
เพราะเจตคติของทหาร
เข้าได้เข้าไง หูย
คือการรักษาไว้
ลูกพระราชวังอ่ะข้างในอ่ะ
ซึ่งอธิปไตยของชาติ
หรูหรูจริงจนแบบตกใจอ่ะวันนี้บ้านคนจริงๆเหรอมันคฤหาสน์แบบถ่ายหนังอย่างนั้นเลยอ่ะ
รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลาสิบห้านาฬิกา
สวยแล้วแบบ
สรมนธรรมรัตน์ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก
ลูกหลานเขาอ่ะดีๆทั้งนั้น ตาลปัตร
อืม
เพื่อปวงชนสวัสดีค่ะ
พระไม่ต้องเอาไปอะไรไม่ต้องเอาไปแบบ
อืม
แบบโอ้โห
ก็ให้ดูข้างนอกเหมือนบ้านล้างบ้านโทรมไง
ใช่ใช่แต่ข้างในแบบ โอ้โห เขาถึงสร้างกำแพงสูงไง
เออ
ไม่ให้คนไปเห็น
จริงๆมันเป็นพระดีอย่างสืบง่ายดี ไม่อยากรู้อะ
จะได้ไปทุกที่
เออมันก็นิมนต์ไปไปได้
ตอนบวชวัดเขมาขนาดบวชไม่กี่วันน่ะนั่งลงนั่งเรือไปทั่วสองฝั่งเลย เพราะคนแล้วแต่นิมนต์
รู้หมดบ้านไหนยังไงอะไร
ไปจะนู่นบางกรวยอ่ะเขามารับไป ไม่ได้นิมนต์สวดอะไรก็ไม่เป็นเป็นนั่งเป็นพระอันดับเฉยๆ แล้วให้เยอะด้วยนะแปดแปดแปดเดี๋ยวเขาเอาเล่มมงคลไง คนละแปดร้อยอ่ะ แต่เป็นกระดาษนะไม่ได้ได้เงินสดเลยพระเขมาเขาไม่ได้ ต้องไปเบิกเอาการวัดห้ามรับเงิน รับเป็นว่าใบ กระดาษว่ามีเงินนะแปดร้อยไปขึ้นเงินที่ เลขาที่ ตอนศึกเลยไม่เอาเลยให้พระที่อยู่กุฏิเดียวกัน ถวาย เราก็เรียนจบปริญญาเหมือนกันพระ เขาก็เลือกนะให้ใครใครเป็นพี่เลี้ยงจะได้ไม่นั่นกันมากไงแบบรู้ทันกันไงไม่ข่มพระพี่เลี้ยงก็จบปริญญา เพราะเราต้องกรอกวุฒิไงเวลาเรา เราบวช เราได้คนแบบว่าความรู้พอๆกันดูแลกันไง รับพี่เลี้ยง
ได้
เดี๋ยวลอกไข่ลง เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้เลื่อยกันนะ ตัดแต่งต้นไม้
โอ้ย ง่วง อ๋อไปขึ้นไปบนบ้านลุงเหรอ
เปล่าครับ อยู่ข้างล่าง
เจนกลับมาแล้วเลย
ไม่ไม่เจอ
ทำงาน ไปทำงานวันเสาร์
กำลังคุยกำลังที่พูด เรื่องต่อจากจากครั้งที่แล้ว
อืม
เรื่องที่ทำงานอะไรเงี้ย
อืม
ย้ายที่ทำงานแล้วนี่
เปล่าครับทำที่เดิมแหละแต่ปัญหามันมันสเกลมันใหญ่คือแบบ มันอารมณ์เหมือนแบบถ้าเปรียบที่ทำงานเป็นประเทศอะตอนนี้มันก็เหมือนแบบการเมืองภายในอะ แต่เนี่ยมันก็เหมือนกันละเพราะมันมีแบบความเกี่ยวข้องมีของคนที่แบบชักใยอยู่ข้างหลัง มันมีคนแบบทุจริตมีการดึงคนของตัวเองเข้ามารับผลประโยชน์ส่วนต่างอะไรเงี้ยคนดีที่ยังเหลืออยู่ก็ยังต้องสู้ต่อไปคนไม่ดีก็ดันมีเยอะกว่าอะไรแบบเนี้ย
ก็นี่แหละโลกของความเป็นจริงละ
ใช่มันมันคือแบบนั้นเพราะว่าเบนก็เริ่มคุยกับกี้ว่ามันมันเหมือนแบบเราแบบ
เห็นทุกที่แหละ
จอเหตุการณ์แบบนี้เรารู้ว่าปัญหาคืออะไรแต่เรา
ราชการดีๆถึงอยู่ไม่ได้
แต่เราไม่มีกำลังมากพอที่จะแก้ไขปัญหาแบบเนี้ยเออเรารู้อะในขณะเดียวกันอะที่จี้เจอเบสก็เจอแต่แค่
ใช่โอ้ย เราแค่หมากตัวเล็กๆอ่ะ
เบสก็เจอแต่ว่าเบสเจอในตอนที่เป็นทหารเนี้ยเออมันคือเราก็สรุปได้ว่ามันเป็นแบบเนี้ยทุกสังคมเว้ยแค่จะมีคนดี่คนคนเลวเยอะกว่ากันแต่มันก็จะคัดค้านกันอยู่แบบเนี้ย
ใช
ในทุกทุกที่อ่ะ เพราะว่าเราก็หวังว่ามันจะสักวันมันจะดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็ปงได้เหมือนกันว่าคุยกับจี้ก็เหมือนประมาณว่าเรารู้